ว้า
อ๋อ เอ้ย
ยตื่นสายอีกแล้วสายอีกแล้ว
เป็นแบบนี้ตั้งกี่ครั้งกี่หนแล้วเล่า
สายอีกแล้ว โอ้ยวันนี้ภาษาญี่ปุ่นคณิตศาสตร์สังคมเลขโอ้
อ๋อเหรอโถเอ้ยทุกๆเช้าเลยนะ นายเนี่ย
ยไม่ได้ทำการบ้านด้วย
ก็เคยบอกไปแล้วไงเล่าก่อนนอนก็ควรจะดูให้ดีก่อนคนอย่างนายนี่มัน
เยี่ยมพะนะก็ Doraemon อ่ะไม่ต้องทำอะไรอย่างนี้ทุกเช้าก็พูดมาได้ดิ
ไอ้วิธีการพูดแบบนี้ของมัน
ฉันสิกำลังยุ่งทุกวันต้องไปโรงเรียนทำการบ้านคุยกับเพื่อนช่วยงานบ้านถึงจะพยายามสักขนาดนั้นแต่ค่าขนมก็ยังได้แค่500
โอ้ย
เยน Doraemon ไม่เข้าใจถึงความเหนื่อยยากของโนบิตะหรอกนะนายนั้นมันอยู่สบายอยู่แล้วก็แค่นอนเกลือกกิ้งอยู่กับบ้านเท่านั้นเองน่ะไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งวันเลยนะแล้วจะมาว่าฉันอีกเนี่ย
โอ้ย มาเป็นชุด มาเป็นชุด โอ้โหฉันเองก็งานยุ่งเหมือนกันแล้วนะ
โอ้ยอยากเป็น Doraemon จังเลยอะ
อ๋อเหรอ ถ้างั้นก็ลองมาเป็นฉันดูไหมเล่า
ฮะ ฮะจริงเหรอ
เอานี่เลยเครื่องแลกเปลี่ยนสุดรวดเร็ว พวกเรามาใช้สิ่งนี้ทำการสับเปลี่ยนตัวกันดีกว่า
สับเปลี่ยนตัวคือฉันกับ Doraemon สลับร่างกันเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
เอ๊ะดูท่าทาง คิดแล้วว่ามันไม่ค่อยดียังไงไม่รู้
อ้าวจะทำหรือว่าไม่ทำเล่าบอกมา
ทำ
ถ้าอย่างนั้นนะวานหน่อยนะ ตึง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  ฮ่าอึบอึบ เอาละทำนี้ก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้นายก็เป็นฉันฉันก็เป็นนายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนี่นะ
ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวก็รู้เองนั่นแหละ
โนบิตะ
ครับ
เอ๊ะ ไม่ได้เรียก Doraemon นะ โนบิตะต่างหากล่ะ
อ๋อคือผมคือ Doraemon เหรอ
Doraemon นี่นา
เห็นมาเห็นมา
เออจริงด้วยฮะ
โนบิตะมัวแต่เหม่ออะไรอยู่นะโรงเรียนล่ะ ฮะ
จะ อ้า
อ๋อ
ยสายแล้วนี่นะสายแล้วยื้อสายแล้วสายแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฮ่า เฮ้ยถ้าอย่างนั้นนอนกลางวันให้เต็มอิ่มเลยดีกว่า
เฮ้ยเรี่ยวแรงแล้วก็กลายเป็นของโนบิตะไปเอาอึดชะมัดเลยต้องวิ่งไปโรงเรียน เฮ้ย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  เฮ้ยเจยโอ้ยจะถึงแล้วถึงแล้วอ้อ
โนบิ
จะครับครับครับเฮ้ย Doraemon ตอนเครื่องแลกเปลี่ยนสุดรวดเร็ว
เขาเข้าเรียนกันมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
ครับผมสำนึกผิดแล้วครับ
ก็บอกว่าสำนึกผิดอยู่ทุกวันแบบนี้ไม่ใช่หรือไงกันนะฮะนี่
แต่ว่านะตอนนี้ผมเกิดใหม่แล้วล่ะครับ
โอ้ถือว่าใจสู้ดีนะถ้างั้น <laughs> เอาลองเอาการบ้านออกมาดูสิ
จะ ไม่ได้ทำมาแล้วครับ
เฮ้ย โนบิ
ครับครับ
ฮะ แมวเหรอ ถ้า Doraemon แล้วก็ไม่อยู่หรอกอ๋อฉัน Doraemon นี่อ๋อฮะฟังภาษาแมวพูดรู้เรื่องด้วย อ๋อทะเลาะกันเหรอ อ๋อพวกนายทะเลาะกันไม่ได้นะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่บอกให้หยุดไงเราหยุดหยุดหยุดสิหยุด ทะเลาะกันทำไมแล้วดูดิโกรธกัน แมวเหรอ ถ้า Doraemon แล้วก็ไม่อยู่หรอกอ๋อฉัน Doraemon นี่อ๋อฮะฟังภาษาแมวพูดรู้เรื่องด้วย อ๋อทะเลาะกันเหรอ อ๋อพวกนายทะเลาะกันไม่ได้นะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนี่บอกให้หยุดไงเราหยุดหยุดหยุดสิหยุด ทะเลาะกันทำไมแล้วดูดิโกรธกัน
เอาละ โอเนคาวะคุง
ไม่ทราบครับ
งั้นก็โกดะคุง
ผมก็ไม่รู้ครับ
งั้นโนบิคุง
4 กับเศษ1/3ครับ
ให้ตายสิเหรอ ถูกต้องโนบิคุง
โอ้โห
ฮะ
ได้ยังไงอะฮะ
เฮ้ย เอ้ย
ตา
วันเด็กจริงนะนายยังหมั่นไส้
โอ้ยโอ้ย
อาจบังอาจ
สุดๆเนี่ย
อุ้ยเจ็บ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 โจ้ยเฮ้ยคราวนี้แหละจะนอนกลางวันให้ช่ำปอดไปเลย
Doraemon
เอ๊ะ
ขอโทษทีนะแต่ช่วยอะไรสักหน่อยจะได้ไหมล่ะฮะ
คือ
ช่วยหน่อยนะ งั้นช่วยซักผ้ากับถูอ่างน้ำแล้วก็กวาดพื้นสวนจากนั้นก็ไปดูที่หลังคาน้ำฝนมันรั่วลงมานะแล้วก็ไปบ้านคุณยายยามาดะด้วยนะ
โอ้โห โอ้ โอ้แบบนี้ไม่นิดหน่อยแล้วครับ โอ้ยเสร็จแล้วเหนื่อยชะมัดเลยอะ
กลับมาแล้ว
โอ้ย
ไปก่อนแล้วนะ
เฮ้ยรอเดี๋ยว โนบิตะก่อนจะออกไปเล่นข้างนอกก็ต้องทำการบ้านเสร็จก่อนสิไปได้ยังไง
ไม่เอานะโนบิโนบิตะไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นหรอกนะ
จะพูดไปมันก็จริงอะเนาะ
แล้วเจอกันนะ
เดี๋ยวโนบิตะ
ฮะจริงสิวันนี้ก็ขอยืมของพิเศษด้วยนะ Doraemon
เฮ้ย แต่ถ้าเอาแต่ขัดอย่างนี้ทีละชิ้นทีละชิ้นเดี๋ยวก็ค่ำพอดีอะ เฮ้ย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 รอเดี๋ยวเดี๋ยวว่ายว่าย เอ้ย
กลับมาแล้วครับ
โนบิตะ เล่นจนถึงเมื่อไหร่ล่ะฮะ
เอ๋ย
แล้วก็นี่นะของแบบนี้อยู่ในกระเป๋าหมายความว่ายังไงกันน่ะฮะ
จะ นั่นน่ะคือว่าคือมัน
เป็นไงล่ะเป็นโนบิตะน่ะลำบากใช่ไหมเล่า
ทางนั้นล่ะเป็นไงเป็น Doraemon ก็ไม่ง่ายใช่ไหม
ไม่ได้ลำบากอะไรเลย
ฮะ ฉันเองก็ไม่ได้รีบอะไรนักหรอกนะ นี่เบสบอลคราวหน้านะฉันจะไปแข่งละ
ไม่ได้ยังไงก็ให้โนบิตะไปไม่ได้อย่างแน่นอน
อะไรกันเล่าฉันเองก็อยากจะเล่นเบสบอลเหมือนกันนั่นแหละ
อะไรของนายเนี่ยฮะเขารู้หมดแล้วว่านายมันไม่ได้เรื่อง
ถ้าให้ไปแล้วก็เอาแต่ทำพลาดหรือตีพลาดนั่นแหละ
เฮ้ยไม่รู้เหรอ บางทีฉันอาจจะตีโฮมรันได้ก็ได้นะ
โนบิตะเนี่ยนะ
จะตีโฮมรันเหรอฮะ
<laughs> โนบิตะเนี่ยนะจะทำโฮมรันเป็นไปไม่ได้
เยอะเย้ยเอาแล้วนะยังไงก็ต้องทำโฮมรันได้อย่างแน่นอน
โนบิตะ
น่าสนเนี่ยพูดมาถึงขนาดนี้แล้วจะพาไปด้วยก็ได้แต่ถ้าตีไม่ได้แล้วก็นะ
นายโดนอัดเละเป็นโจ๊กแน่
เฮ้ยนั่นมันคำพูดฉันแย่งมาทำไมมี่
โนบิตะ ไม่เป็นอะไรจริงๆแน่เหรอไปสัญญาไว้แบบนั้นน่ะ
จะทำโฮมรันให้ชิซุกะจังดูเองนะ ฮ่า ฝึกเข้มละ
โนบิตะเนี่ยน่าจะทำโฮมรัน
ดังนั้นก็เลยจะฝึกพิเศษยังไงเล่า
ฝึกเข้มไปก็ทำไม่ได้
ต้องทำให้ได้
มันแหมจะพูดว่ายังไง มันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะนายเป็นโนบิโนบิตะยังไงเล่า
ไอ้มีกำลังแข็งแรงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ออกแรงออกแรงฝึกใช้กำลัง ใช้กำลังเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โนบิตะ
คะแนนเสมอจนถึงเกมที่9ครึ่งหลังตอนนี้สภาพโดนยึดทุกเบสแพตเตอร์คนต่อไปมันรู้ทัตสึโยชิคุง
เฮ้ย
เอาแล้วมาแล้ว
เท่ากับตอนนี้ ใจอันชนะใสๆอยู่แล้ววิวชนะอยู่แล้ว
อ้าวทัตสึโยชิคุงเชือกรองเท้านายหลุดนะ
ฮะ วายโอ้โหเจ็บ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 โอ้ยออกเล่นไม่ได้แล้ว
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้ย เอาละมาถึงแล้ว
บ้าน่ะอุตส่าห์ได้โอกาสแล้วแท้ๆเชียว
มันช่วยไม่ได้นี่ไม่มีสมาชิกคนอื่นเหลืออยู่แล้วนะเปลี่ยนมาเป็นโนบิโนบิตะ
ด้วยการฝึกอันเข้มงวดจนเลือดตาแทบกระเด็นฉันจะกันเอาไว้เอง จงดูซะผลของการฝึกพิเศษ
เฮ้ยมาทำเคืองว่าจะตีโฮมรันเหรอ
มาเลย
ไม่มีทาง เฮ้ยรับนี่ไป เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย
วิ่งเร็วโนบิตะวิ่ง
เร็ววิ่งเร็ววิ่งเลยวิ่งเลย
จะอย่าอย่าจะอย่าอย่าเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยอย่า
พยายามเข้าโนบิตะ
เอ้ย เอ้ย
เซฟ
โอ้ย ทำได้ดีมากโนบิตะ
เท่านี้ก็จบเกมแล้ว
ไชโย
ชัยโย ชัยโย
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 ชัย
ชัยโย
สุดยอดเลยโนบิตะ
พยายามได้ดีเลยนะ
เหนื่อยหน่อยนะ เอาละต้องทำการบ้านแล้วล่ะเดี๋ยวจะโดนคุณครูดุอีกรอบนึง
นั่นน่ะ เดี๋ยวฉันทำเอง
ฮะ
เพราะว่านะ Doraemon เป็นคนทำคงจะลำบาก พอลองได้ทำดูก็เข้าใจดีแล้วล่ะ
ฉันเองก็รู้แล้วล่ะว่าเป็นโนบิตะเนี่ยมันไม่ง่ายเลยฮะ
ถ้าลำบากเหมือนกัน ฉันก็เป็นฉันก็ไม่เป็นไร
นั่นน่ะสินะกลับเป็นเหมือนเดิมเอามาฉันเป็นฉันแล้วนายก็เป็นนายเองไปเถอะ
เอา
โนบิตะ
เอา
ชิซุกะ
ตามหาอยู่เชียวนะโนบิตะ
มีอะไรเหรอชิซุกะ
โนบิตะ
อ๋อชิซุกะ
ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็กินนี่สิ คุกกี้ฉันทำเองเลยนะ
โอ้ย เฮ้ยขอบใจมากเลยนะแต่ว่าฉันน่ะตีโฮมรันไม่ได้นะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่หรอกจ้ามันเท่มากเลย ไม่รู้นะว่าผ่านความลำบากมาแค่ไหน แต่เธอทำได้ดีมากๆเลยละจ้างั้นเจอกันพรุ่งนี้นะบ๊ายบาย
เฮ้ย
โอ้ย ดีจังเลยนะแบ่งให้ฉันด้วยสิเอ้ยฮะ
ชิซุกะน่ารักจริงๆเลย
โนบิตะเจอกันพรุ่งนี้นะ
หรือว่าถ้าอยู่แบบนี้ต่อไปแล้วก็ ไม่ได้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 กลับเดี๋ยวนี้
อะไร
กลับเดี๋ยวนี้เลย
อะไรอะไรเป็นอะไรไปเป็นอะไรไปเป็นอะไรเฮ้ยโนบิตะ